สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา รีวิว แคชบาร์นะครับ ใส่ PCX นะครับไปสั่งทำกับร้านขุนพลมอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ผมไปวันอาทิตย์ที่แล้วผมไปขึ้นรูปสดมา วันนี้นะครับ ได้ของมาแล้วครับนี่ครับ หน้าตากล่องนะครับ มาแกะกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ที่ผมได้สั่งมานะครับ ผมจะใส่ค้ำแหลกด้วยนะครับจะได้อยู่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ครับ เวลาใส่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับผมก่อนที่เราจะใส่นะครับ เราต้องถอด แผ่นยางรองพื้นออกก่อนครับ ถอดก็ไม่ยากครับดึงออกเลย นี่นะครับดึงออกเลย ตรงนี้นะครับ ตรงพักเท้าเนี่ย จะมีน็อตเบอร์10นะครับ อยู่3ตัว ใช้ประแจบล็อกนะครับคันออกก็จะง่าย คันออกเลยครับ นี่นะครับ น็อตเบอร์10นี่ครับ ทางร้านก็จะแถมน็อต น่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็น M6 นะครับ M6 จะเป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับ ใช้ประแจ L นะครับ ขันเข้านะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวนี้ก่อนนะครับ ดูตรงนี้นะครับเพื่อน ตรงนี้ช่าง เขาจะทำหลบ นี่ครับปุ่มลูกยางเนี่ยครับ ไม่ต้องตัดออกยากนะครับ ถ้าสั่งจากใน Lazada เราต้อง ตัดออกนะครับ ลูกยางตัวนี้ อันนี้เราไม่ต้องตัดออกนะครับนี่เลย ใส่ก่อนข้างหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ ทรงสวยๆกันเลย นี่ครับผม